ันที่27มิถุนายน2568เป็นวันที่58ที่ข้าพเจ้านางสาววริยาดนามนขอถวายเสษส่วนสัตยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาชารรยาบูชาแดกรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติตระดิษได้มีสมาธิจดจอในอัคาราพยัญชนะในบทสวดอย่างตอนนื่งด้วยเถิด บทกราบพระรัตนกรัยอภัหังสมานสัมพุทโธพระขวาบุกทางพระวันมังอคติวาเทตวสวากขาตพระขวตาธรมูทำมังนันส่างสุปฏิปันโนพระขวตัวสาวกสังโฆสังขังมา บทบูชาพระไพรีพินาตระหังสัมมาสัมพุทโธสุจริรังปณิปณิปุปปตรินิพุโตคุเนหิธะมาโนาธานิปารมีอิปษิสติยาวชีวังอหังพุทังคำมังสระ สังขังสารนังคตองปูเชนี้รัตนัตะยังธรรมังจารมิสดีนาผู้สวชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาในส่วนอัตราพระชันตุเทวตาสธรรมังมิริราชาสุนันตุสักโมกขังสักเเกาเมจารุเตคิริสิขัสเตเจนตริเกวิมาเนทีเปรเทจกาเมีแต่กลัวนาคขันเนติถวัตถูไม่หิเคเตคุมาเจยันถุเทวาชลพระราบีสเมยักหันทพนาตาติพันตาสันติเตยังมุนิวราบจานังสาธุโมเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโลอายมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายมพัทันตาบัสวดบุคภัตะคาะมังค์นโมตัสภโกโตตโตสมาสุทันสานโมตัสสะภโกโตตัโตสัมมาสัมพุทธัสสะรนโมตัสภโกโตตัโตสมาสุทันสารนโมตัสภโกโตตัดโตสัมาสุทธัสสะบัสวดไตรสาระธรรมนาปาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิพุติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิพุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ปฏิยามปีพุทธังสารนังขจามิปฏิยามปีคำบังสารนังขจามิปฏิยามปีสั่งังสารนังขจามิ บทสวดสัจจคุริยาคาถานัตติเมสารังอัญยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุธเมหตุสัพพทานัติเมสารนังอัญยังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสุีเมหตุสัพพทานัติเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสุีเมหตุสัพพทาบทสวดติรัสตนาปะมาณะถาพุทธังนะเมรัตนภูตัสสิเรจตัง ธรรมังระนัเมราตานะพุทวิสุทธิสารังสังฆนัเมราตาัตนะูุทธสุสีละทิธิเอตังนัเมติรัตานังรัตานยะวหังสัมมาสมโมสะสิวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยายานุตตะคุณะโยคาวาสัมปวะตังอสศมิตรยมผิติตะเทวะเจตาติทันเทเอกังวินาตพิตะเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิตจัจเจเรนจัปปาติูตังคัมพีระยานวิสยังอธิพุทธสสะถังวินยูหิปันทิตะเนหิวิชัญเยรูปังโลกร,รมหิเกหิจิกะถัดจิประรัพะนียังเกสรจิตสุทุวิธิตังทุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมติสม,มุป,ปสสตตังมณสิสุขะปสาทานางังปุญญาติการณะมะสม,มุติ ตามะปุณนภูมังทุกขาปรมุตฉะนมุขาสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพานะสัชิวิริยายุปะนิสัยัตถังสัมมากิเลสมละมลรโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตฐานุสะเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขามณียเมวะตัสมาหิตังกิรตตนังสารนังขาตัมหา รัตินพิวังคณะเนสุนามัสมานาภูเชมะจาริสะสะตังสุขสันติตาตัฐาลุปริจาริยาสทารตาจากุณเยนะตถา,าสุกเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัสะจัสธาปิสุวัติโคตุเยเจธาธรรมวินิยมหิปมาณภูโตโลกุตระพิสมยโยนิยโตสุโคชังตัสโภนิสัเยายะอายามิโคตี วัตถุจวัตถุตเตเยปริจิโตสุภาสาทกาโรนามาการสิทธิธคาถาโยจมามาโมหมาลาปกโถสามังวัพุโตสิทธโตวิมุตโตมารัสสาปาสาวินิโตจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานมามิโลกัสสนาถัจาวินายักกันจะกกันเตชะสสเตชยสิธิโหตุสัพันตรายาจฉวินาเสมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัตเสสิโลกัสสวิสุทธิมังทางนินญานิโกธรรมทชรัสตารีสาตาวโหสันติกรโสกินโนธรรมังวรันตังเสรสานมามิ โมหะปทาลังอุปสรรตทาหังตันเตชะสเตชยสิทิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุจัทธรรมเสนาสุขตานุโโยโลกัสปาปูบัติเลสเชตาสันตุสายังสันตินิโยชโกจาสวากขาตธรรมมังวิธิตังกะโรจีสังฆังวรันตังเสรสามามิคุทธานุคุทธังสมศีและทิทิงตันเตชะสเตชยสิทิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมะธรรมมัสสะสวะขาตเตวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละทิพโนนโมโอมาตายารัตสสัตตานตยะสสะสาธุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยะสปินโมการัมปภาเวนะวิคัชันตุปัฏฐานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพา นโมการรัเตเชนาวิทีหุโหนิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอตังสมัยังพระวาสักเตสุพิหาติจะไปรัตถุสมิวหาวเนมหาตาพิภูตสังเกนะสัตถิปัญจมะเตหิพิภุตสเตหิสัพเทเฮวาอร,าห,ารเเหันเตหุทัสสิจโลก,กัหาตูเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหนติพระควันตังเทศนายะพิภูสังคันจะา อาฐกปจะุนังสุขาวาสกายิกานังเทวานางเอตาท็ผูกีอายังโขพระขวาสัสเกสุภิหารติกับปรัตุสมีวหะวเนมมตตาพิภูสังเคัสัตถปัญสมะเตหิพิภูสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิพระสัหิจโลกหาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังคสนายพิภูสังคันตายันูนะมยัมปิเยนะพระขวานุปสังกมอยามาอุปสังกมิตวะพระโคตุงสันติเกปจเจกขาถาภาเสยยามาตรี อัโกตาเทวตาเสยยะธาปินามาพระวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัโกตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคกวตสันติเมีมังคาทางลภาสิมหาสมัยโยปวนาสมิเทวกายาสมาคตา อาคาัสตาัมหาอิมังธรรมะสัมมัยงยพระกิตายวะอราชิตาสังคันตีอัตโขอปราเทวตาพระกโตโูสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตรพิโกโมสมาทถังสุจิตังอัจารุนชุกะมะกังสุะรา,ารทีวะเนตานิฆาตเหตวาอิภริยานิรขันติปันพิตาทีอัตโขอปราเทวตาพระกตูสันติเกอิมังค่าถังอภาสี เฉตวะขีลังเฉตวะปริทางอินทขีลังโอหัตตมะมีาเตสวริสุภาพิมลาจากักขุมตาสุพันตาสุสีนาคาตีอัทโกอัป,ปราเทวตาภะโควตสันติเกอิมังคาถังอภาจิเยเกจิพุทธังสาร,รนังคตาเสนเตขมีสันติอป,ปายะภูมิมปหายามานุสังเทหังเทวากายัางปริภูเรศันติติ อาทโขโภาควะพิขุอามันเตสีเยปุยเยนะพิขเวทสัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตาคาตังทัศนายพิขุสังคันตะเยปิเตพิขเวอเหสุอัติตมัทนานัอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพัควันตานังเอตับปรามาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุเส,ส,สยยะธาปิไมหังเอตานิเยปิเตพิขเวพระวิสันติ อานาคนตาธรรมานางอราหันตูสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมบีพระกวันตานางเอตัปรมาเยว,วเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีพิขเวเทว,ว,ว,วกายานางนามานิกิตยยสามีพิขเวเทว,ว,วกายานางนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุก,กังมณะสิกรธาาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขุพระกวโตวปัจจโสพระกวาเอตัทโวจา สีโลกัมมนุกัสสามิยะทัพภุมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัพรังปะติตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตามัสสุทธาวิปัสสนมนาวิราพิญโยปันสสติยตววเนกาปิวัฒเวตโตอามันตยิสัทาสาวเกสเสเนรเตเทเว,วกายาภิกันตาเตวิชานทาทภิกขโวเตจาอาตปะมากาักระุงสุตตาวาพุทธศา,าสนา เตสัมปาจุระหุยานางอมนุสานททสนังอเปเกสตัมัทธาูสหัสสังอธัสัตรงนัตตังเอเกสหัสสานางอมนุษานมัทสูงอเปเกนตมัทธาูททิสาสัพาพุทธาหูกันจัดสภังอภิญายาววะกิตวานันสักุมาแตตอาอมันตยิสัทธาสาวกีสาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาภพิฆโบ เยโวหังก oh ah oh ิติสามิทิราหิอับลุปุพโสตตะสหัสสาวยัขาภูมากา็ ah ah ิวัตวาอิทิมันโตชุติมันตวันนะวันโตเยสัสสินโมธมานาพิการมุภิกุนังสมิติงวะนางสะสหัสสาเหมะวตายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนะวันโตเยสัสสินโมธมานาภิการรมุภิกูนังสมิติงวะนาง สาตาคิราติสหัสายขานานตะวันนิโนอิพิมันโตชุติมันโตวันละวันโตเยสัสิโนมรธมานาพิกามุพิกูนางสมิติงวะนังเวสสามิตาปัญจสตายักขานานตวันนิโนอิพิมันโตชุติมันโตวันละวันโตเยสัสิโนมรธมานาพิกามุพิกูนังสิมิติงวะนาง กุลพิโรราชาคัคิโกเวพุลสา,านิเวสนังกินโยนางสตสหัสังยาขกานังปยิญูรุปาสติกุลพิโรราชาคัคิโกโสปคา,าสมิติงว่านางปุริมาจัตทิสังราชาทัตตระรโถสาสติคันทพานางอาทิปติมหาราชายสัสิโสกุตตาปิตัสสะผะาโวอินทนามาม,ามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยส,สัตสิโนโมโทมานาพิกรรมุพิภูนังสมิติว่านาง ทักขี่นันจัดที่สั่งราชาวิรุณโหตับปสาสติคุมพันธานางอาธิปติมหาราชาเยสัสสิโสกุตาปิตัสสะพระหโวอินทนามามหาธาราอิทิมันตูชุติมันตูวันววนวันตูวเยสัสสิโนโมทามานาภิกกรรมภิกุนางสมิติงว่านางปัจจิมจัดที่สังราชาวิรูปคุประสาสตินาคานางอาธิปติมหาราชาเยสัสสิโสกุตาปิตัสสะพระหโวอินทนามามหาธารา อิทิมันโต device, ชุติมันตววโตวันวันโตเยสัสสิโนโมทมานาทิกรรมุทิขูนางสมิติงว่านางอุตรันจัตที่สังราชาเวโรตัปปะสาสติยะขานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภะฮะวูอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสัสสิโนโมธมานากิกรรมุทิขูนางสมิติงว่านาง ุริมาทิสังคัตารโถทกขีเนนวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปรโกคูเวโรุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตรุโรทิสานท,ทะทะมานาถังสุวรเนกาปิวัตเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจังวิการสถธามายาคูเดนทุเวเด,ท,เวเดทุวิปูสสงวิปุโตส,สาหาจันทโนกามเสธโจกกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทอปมันโยจเทวสุโตจามาตลริจิตเสโนจักันทโูนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติงเพอรูสุยวัชาสาเอเตจันเยสาราชาโนคันทัพภาสราชุพิโมทมานาภิกามูพิขูนางสมิติงว่านังอาหาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาัตาัสกากัมพราศัตราอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทตราัฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสรงปาคาสมิติงว่านังเยนาคราเชสหาสสหั สหาัสหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนานัมชปตาจิตตราชุปนาอิติเตสนามังอภยันตะคะอภยันตะทานาขราชานมาสิสุปันนตเสีมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิวะวะหายันตานาคาสุปันาสารมังสุพุทธังชิตาวิชิรหัตเถระสมุทังอสชุราจิตาทาตรวาวัศวเสต,ตีทิมันตุยสัสสิโนการ,รก,กัญชามหาพิสุทธ ิสมาอสุราธานเวภาสาเวปจิติสุจิติจ่ปะหาราโทนมุจีสหสันสตันจะพริปุต,ตานังสเพเวโรจานามากาสันในหิตรวาพริงเสนังราหุพัฒมุป,ปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขูนังสนิติงวะนังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตธาขมุง วารุณาวารุณาเทวาสงโมจายสสะสหเมตากรุณาการิกาอาคูเทวาเยสสิโนทัศเตทัศกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิพิมันโตชติมันโตวันวันโตเยสสินโนมทมานาภิกกมรมุภิกุนางสนิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหลีจะัสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตาวาอาคูมันถาวราหกา วสูนังวาโสโมเสโทสกุปาคัปรินทะโททัศเตทัศากยาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตเยสัสสิโนมุทมานามพิกามุพิกูนางสนิติงว่านางอถากูสักภูเทวาชรมกิสิขาด้วยว่าอริษกาจจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสธรรมาจะอาจุตาจะเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัศเตทัศตากยาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันตชุติมันตวันนวันโตยยัสสัชินโมธมานาภิกกรมุภิกุนางสมิติงว่านางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหัตระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสัชินโนทัศเตทัศกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนวันตยัสสัชินโมธมานาภิกกรรมุภิกุนางสมิติงว่านาง สุกากะรุมหาอารุณาอากูเวคานา,าสาสหะโอทาตะไครมหาปามโมคขาอากูเทวาวิจักขนาสถามันตาหารักขาจามิสกาเจยสัสสิโนทนายังอาคาปชนโนโยทิสาพิวัสติทัศเททสตทัศกายาสาเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวน,ว,นวันโตยสัสสินโนโมทามานาพิกัมุกิกูนังสมิติวานางังเคมิยาดุสิตายามากาทะทกาเจยสัสสิโนสัมพิตการามาเศรษาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนาอาภูอัฐากูปรัญมิตา ถัาเ,เตรษทศากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชติมันตูว,วันนวันตเยสัสินุโมธมานาพิกามูพิขุนังสนิติงวนงะนางสัทเทเตเทวนิกายาสัเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคัตฉุงเยชนเยสทิสาสหาปะปวุทธชาติมัข,ขีรังโอคตินนามนาสว่างทักเขโมคัตตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตัง สุคราม,มาปรมาโตจักปุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมารโรติโสจกักโสภาคาสเิติงวะนางสหัสพรมโลกานางมหาพรม,มาพิตรินทติปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสทัเสถาอิสราอาคูปเจกับว,วัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตพริวาริโตเตจสัสเพภิกันเตสินเทเทเวสพรมมามเกมารเสนาพิกามีปันสักกันหัสสามาทิยัง เอหักคันหัตถะพันธะตราเคณพันธมัทโวสมันตาบริวารธรรมาวมุจจิตักโกจินังอิติตัธถะมหาเสนกันหาเสนังอเปสกีปานินาตรมาหัสสัสรางกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิจุโกตถาสุปจุทาวติสังกุโธอัศยังวเสตันจะสพังอภินยายววากิตวานะจักขุมา ตัตัอมันตยิสัทธาสาวกเกศสาสเสนรเตมารัเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิโวเตจะอาตปะมักกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังวิตราเคหิปากามุงเนสังโรมัผีเชยวงสพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตี บทสวดมังคระสุตังอสวนาจพารานังปัญทิตานันจสวนาปูชาจปูชนียังเอตัมมังครมุตตะมังปฏิรูปเทสวาโสจับุเพจักระตปุญญาตาอัตตสัมมาปิทิจจะเอตัมมังครมุตตะมังคาหุสัจจจสิปันจาวินโยสสุสิโตสุภาจิตาจยาวาจาเอตัมมังครมุตตะมังมาตาปิตุปัฏนานังปุตตะรสัสังฆโหอนาคูราจกรรมันตาเอตัมมังครมุตตะมังทานันจธรรมจริยาจะ ยาตการนั้นจดสังข้าโหอนววชานิกรรม,มานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามัชป,ปานาจสัสน,นโมอปมาโาทจะธรมเมสุเอตัมมังคารมุตตังคารวะจะนิวาโตจะสันตุถีจักตันยุตากาเลนะธรรมสาวนางังเอตัมมังคารมุตตมัง ขันตีจัตโศวจัตัตาสมนานันจทัศนงังการเลนะธรรมะสักาชาเอตัมมังคารมุตตะมังตัปโจริพระมจริยันจาริยสัจานะาทัศนงังนิพพานาสัชิกิริยาจาริยตะมังคารมุตตะมังพุทสะโลกธรรม,มีหิจิตตังยัสนกรรมปฏิอสุกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพะทัธธมมปราชิตาสัพพัสุทธ,ธิฆัตชันติตันเตสังมังคารมุตตะมันตี บทสวดร,รัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเสุวายังรัตนังปณีตังนันโนสมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวตีโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชขาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิธรรมปีสังธรรมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสจเจนะสุวัตทีโหตูยัมพุทธเศษโถปริวันนยีสุจริงสมาธิมานันตริกัญยมาหูสมาธินาเตนะโมนวิสติธรรมปีธรรมเมรัตนางปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตทีโหตูเยบุคลาอัตตสัตตังปัสสาจัตาริเอตานิยุคานิโหนติเตัทขิเนยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทนานิมหัภารานิธรรมปีสังเครตนางปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวัตทีโหตู เยสุปายุตามนัสสทันเหนั้นิการมิโนโคตมัสสสนํมหีเตปฏิปตาอมตังวิไคลหาัตทามุทานิพุติงพุทชมาไนธรรมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถีโหตูขีนังปุรานังระวังนัตถิสัมภวังวิรตติกายติเกภพระมสณีเตขีนะพีชาวิรุณิชันธานิพันติทีรายถายัมปทิโปิธรรมปิสังเครัตังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตูบวชสวดธรรมบทสหัสวรัตตาหาเวชิตังสโย,ยยาจายังอิตราประชาอัตตาทันตาสาโมศาสะนิจังสัญญัตาจาริโนเนวัเทวนคันทัพโพนามาโรสัพรมุนาชิตังอปะชิตังกะิราตถารูปสัสสชันตุโนบวชสวดเกตุปุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะพระกวตาชาณะปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะ เอถาาะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปรายะมะอิติกริยยะมะปิตกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการรับปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพัพพระรูปตายะมาสัมมโนโนฆะรุยะถาตุเมเฮอัตตานาวชานเนยะถาอิเมธรรมากามมาุสรา,าอิเมธรรมาสาวัชอิเมธรรมาวินดูขระหิตา อิเมธรมมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐุเมเหปะชะเฮยยาถายะถาตุมเหอัตตะนาวชานเยถาอิเมธรมมาอกุศลาอิเมธรมมาอนาวชาอิเมธรมมาวินยูปัสสาอิเมธรมมาสมันตาสมาธินาหิตายาสุขาย,ยะสังวัตตันต,นติอัฏฐุเมเหอุปะสัมปชะวิหะเลยาถาตี บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตตมะปมายุงชรูปนีตัสันสันติตานาเอตังพยังมรณนเปฆมาโนปุญญานิกยิราถาสขาวาหานิอุปนิยติชีวิตตมะปมายุงชรูปนีตัสันสันติตานาเอตังพยังมรเนเปฆมาโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโข โยธากาเยนะสังยมโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสปเปสัสสุขายโหติยังชีวะมาโนกรติปุญญงังธรมโมหเวรคติธรรมจาริง ธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนัทุขติงคัจฉ ah e ันติธรรมมจารีสัพเพสังคารานิจติยถาปัญญายปสติอธานิพินทิตทุเขเสามโควิสุทธิยาสัพเพสังคารากขาติยถาปัญญายปสติอธานิพินทิตทุเขเสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตติยถาปัญญายปสติอธานิพินท ah ิตทุเขเสามโควิสุทธิยา บวสวดอปันนกะชาโดกอปันนกาถะฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตัธัญญาญาเมทาวีตังคันเถยะอปันนกังพระหุงเวสรนังยันติปภะตานิวนานิจจะอารามอรุข,ขเจตยานิมาุสสาพยปตันชิตาเนตังโสรนังเขมังเนตังสมุตตัมังเนตังสมาคัมมะสภาพทุกขาปมุจติโยจักพุทธันจัตธรรมมันจักสังคันจัตสรนังฆะโต สตาริอริยสัจจานิสัมมปปัญญ,ญายปสติทุกขังทุกขะสมุป,ปาทางทุกขะสัจจาะอาติกมังอริยจะทถังคีกลงทุกขูปสมักสักมาคามีนางเอตังโขสรังขีมังเอตังสมุตตมังเอตังสมะขมมะสัพพะทุกขาปมุจจติบทสวดพันเทศกะรัตนะรต,ตะคาถา อติตังนานาวาคเมยยัสนปติงังเขอนาคตังุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตมปะฮีนันตังอปัตตันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุพะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่ยนไม่ครอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุโปรงเถิดอาชีวกิจมาตะปังโกชัญญามรณงสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตามตันที่ตังตังเวพันเตกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผิวมีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราติงเจริญด้วยประการชะนี้แลบทสวดพิน พินหะปัจเจเวฆนาปาถะชราธรรมม์มหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดานจะล่วงผลนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานจะล่วงผลนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะธรรมมหิพระรังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดานจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สาาัพเพหิเมปิเย,ยหิมนาเปหินานาาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมทายาญาธากรรมโยนีกรรมพันธุกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสามิกลยาณังวาปาปังวาตัสธายาธาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับ ผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวขีทพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุขปตานชนิดทุกขพยาปตานชนิดพยาโสกปตานชนิดโสกาหุหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางปุญญสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังทัันตุสัทธายริสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพรตาโหตุขัสันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาพระปตตาปจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะตศนะรักขันธามิสัพพโสบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธามยังปฏิทานาคาถาโยพะนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาศินีทูเปค์เรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกระโลเตทาวิหารมัทเลเทราจามัชานวาการจาพิขโวสารามิกาทานปติอุปาสากาคามาจากเทสานิขมาจะาอิสราสัปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสรฐชาตา อัธวูปปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัเพติสัเพปิทุกขสาัการณตุสังขยางธาตุจิรังสตังธรมโมธรรมัตราชปุคขาสังโฆโหตุสมังโควะอัายะจหิตายะจา่าอมหรักตุสัทธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธรรมะอริยปะเวทิเตบทสวดสัพพปฏิทานาคาถา ฐานธรรมยังปฏิาาาทานคาถาโยพระนามาเสปุญญสิทานิกตัสสะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะมาพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิทาเมจับยติทาวาอันเยวัชันตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปาเจกะจตุโวการาสังสารตาพระวาพระเวยาตังเกปฏิทานเม อนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนระชานันติเทวาเตสังนิเวทายุงมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสาตาสธา,าหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปกประทานจับปปโปนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้เห็ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงเป็นและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิน ด้วยอนุภาพแห่งศีัาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยายบสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทางทางโลกและทางธรรม ขอช่วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภาคกลิ่งภัยรีพินาดโดยมูลทิสมเด็จพระยานสังวรวัดมวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด